ผูบาวรถไทยมาแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขสุคนเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีงามสวยสวยเปิดคลิปมากับโบเห็นหน้าพี่น้องเหมือนนี้เห็นและแต่ผููบาวรถไทยเนาะเมือนี้เข้าจับบดนอนเด้อพี่น้องเข้าจับบดนอนเข้าจะนอนยู่บานผีสาว สองเมื่อน้องพี่น้องนอนสองขึ้นแต่ว่าเข้าจับกะเมือ่อคืนนี้เข้าจับกะเมื่อน้องพี่น้องเข้าจับแบบโบได้นอนท่านะเข้าจะนอนสองคืนเข,ข้าจัห้ากามากินขา้าวมาบา กินแะ,ะ้วบอสข้าเจ้าห้ากมาตอนนี้ก็ประมาณเก่ามุ่งแล้วพี่น้องข้าเจ้ามาเห็ดเดือยมือน,นี้เป็นมือที่ทลายเกลือที่ข้าเจ้ามามือที่สี่มือที่ทหเ <า S 1> นาะเมืตือน,นี้เป็นมือที่สี่เนาะพี่น้องมที่ซีที่หานีและประมาณนี้มือที่ห้าก็จะมาทำคันมือตอนมืึท่าอีสหันมือที่หนึ่งหันข้าเจ้ามาแบบครึ่งมือเนะาะมาตอนแรก ลงไปเบื้องหวยเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเพราะว่าไอ้พี่ใหม่เราห้เขาจับไปเห็ดอันนี้ปั๊บให้หน้าอยู่เบื้องหวยเนาะพี่น้องเป็นดินส่วนของผีช่ายเนาะพี่น้องเป็นดินคองออ้ที่แบบแบ่งกันถัดเนาะพี่น้องแบ่งกันขังนั้นเป็นของไอ้พี่ใหม่ออ้พี่ใหม่เราก็เลยจางเขาจับไปเห็ดให้หน้าเนาะแต่ว่าเบื้องนี้หาท่าอิทบาสีได้เห็ดให้หน้าได้พี่น้องแต่กาโบได้เห็ดฉับ มันเห็บดบไดมันโดดเมืองนะมันติดล่มพี่น้องก็เลยบาดเห็ดนะนะตำอีสปีใหม่ว่าสีหายขาจะอปั๊บเห็ดห้หน้ามองนั่นแต่ว่าลด,ดลงไปแล้วมันติดนะนะก็เลยขึ้นมาก็เลยบาดเห็ดเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังกินข่าวเสาะมาเดอ้อพี่น้องกินข้าวนำกันเดอ้อกินข่าวกับหนึ่งพักมีแจวเนาะพี่น้องมีถอดเกียนแหงเลยก็มีถอดไก่เนาะ กินจนสียอิ่มเลยจ้ะพี่น้องก็เลยเห็นผู้บาวรถไทยมากก็เลยมาให้มาทายเชิวรสบายดีพี่น้องสบายดีสดดวัสดีเด้อพี่น้องหลังจากที่ผู้บาวรถไทยเข้าจมาัมหเนาะพี่น้องเข้าจะก็ลงไปเหตุเบียกอยู่เบื้องห่วยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บอน,นีเนาะยูสวนปีใหม่มันเป็นดินของแม่ปีใหม่เห็นไหมพี่น้องเป็นดินของยีแม่มากเลยยีแม่แล้วกันี่ แล้วก็บแบบว่าแบ่งกันธนาเอื้อหน้องหลายคนเนาะพี่น้องของ้ของอายพีใหมก่กะเป็นเบื้องหวยเนาะพี่น้องอายพี่ใหม่แล้วก็เล,เลยจ่างต่อเนาะพี่น้องจ่างให้ผู้ว่ารถไทยเขาจะไปเหด็ดให้หน้าให้ต่อเนาะพี่น้องอยู่เบื้องหวยเพราะว่าอยู่เบื้องอยู่เบื้องนั้นที่พี่ใหม่เห็ดฮ่ะที่เขาเห็ดไปเมื่อก่อนค่ะกะกะเห็ดใบนะพี่น้องแต่มาเบื้องหวยค่ะข้องอายเด้อพี่น้องตอนนี้เขากะกินเข่าสาแล้วพี่น้อง อยางผูบาลโรไทยมาเนี่ยก็ประมานซีหามืออะไรพี่น้องหลังจากที่แล้ยวยุน่าแะ้วก็มาสวนต่อเนาะพี่น้องแล้ยวยุน่าก็มาสวนมาสวนแลวกว็แล้วสวนนีก็บางที่ก็าอาสิได้ไปนี้แปลงหน้าเบื้องหวยอีกนิดนึงกับบุเนใี่ยใจคือกันเนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้พี่ไม่ก็เอือยกับกำลังสิเดินทางไปบา้านแซดบัมเนาะพี่น้องสิเดินทางไปบ้านแซดบัมสิไป,ปไปเยี่ยมป่าปเลยเนาะพี่น้องป่า บ่คอยสาบายเป็นไรน้องพี่น้องแต่มาตอนนี้กะดีขึ้นแล้วน้องพี่น้องแล้วก็สิพผ้ากันไปเบิ่งใหม่เลยต้นใหม่ที่ห่อสื้อไหวน้องพี่น้องที้อ่สื้อไว้ตังเต่เดือนก่อนก่อนน้องพี่น้องสื้อใหม่ไหวแนา่าะค่ะหาล้านกีบเนาะหาล้านกีบถ้าเป็นเงื่อนบาทกันนะ่าสิประมาณเจ็ดแปดพันผูแหลยพี่น้องแปดพันก็บาทเท่าไหล่กะราคากะสีประมาณนะี้เนาะสื่อใหม่ไห้ประมาณแปดพันก็บาท เพราะว่าหาล้านกีบเนาะพี่น้องหาล้านกีบกับประมาณนี่แหละคันสิบลหายละค่าแบบเป๊ะเปมันกะบอกไ่เลยเนาะเพราะว่าเรีเงินกีบมันมันบโคงที่นะพี่น้องมันแรนแรนลดแงลงตลอดมัมีคำว่าแรนขึ้นพี่น้องส่วนเรามีแต่แรนลงตลอด่าเงินกีบเพราะมันอ่อนแ่นะพี่น้องแต่สมัไเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนาะอย่อยเนาะประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะพี่น้องหาล้านกีบมาสองหมื่นบาท สองหมืนบาทพอมาเป็นปัจจุบันนี้นะตอนนี้เนาะพี่น้องหาหาลานกีมฮะได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันประมาณนี้ละพี่น้องยาสิผาพ่อแม่พี่น้อง,อง,องไปเบิ่งใหม่ซักเลยเนาะที่ซื้อไว้ใหม่ที่เอาซื้อไว้ก็เป็นใหม่ซักเนาะพี่น้องราคาซื้อกับปะตัวเองเนาะพี่น้องซื้อกับปาไปพี่น้องยาสีปีใหม่สิผาพ่อแม่พี่น้องไปเดินทางไปบ้าน แซ่ละบบํากันเลยเนาะพี่น้องแต่บะหมื่นนี่เขาบร,าเราิเผาผู้ัว,วดูไทยเด้อพี่น้องบริเผาเขาจะปล่อยให้เขาจะเห็ดเองซะเผาเขาจะมาก,กันายมื้อะไรพี่นอ้องเมืหมยเผาล่ะไปเขาจะไปเห็ดเบียดเองเนาะไปะพี่น้องเดี๋ยวเขาเดินทางไปกันเลยออกทางนี้ด้อเนาะออกขาหนัดนดะสิโลผัวคยอยู่บนเรื่องออกขางนี้น,นาะหมื่น หัวมันน้อยพอดีเซยเพราดีป่ะปะถึงเลยมาขอสิถือเอาใส่ทั้งรถก็ได้เพิ่งเอาใส่ทั้งรถม,มัวกระมิ่ได้นี่มากลดกระมี่ได้ อันน <gas> ี้เป็นข้าวเมาเนาะพี่น้องข้าวเมาเ้าสีเอาไปให้ป่ามันได้เดียวนะข้าวเมาบ่ได้หรอกพี่น้องเ้าเห็ดใบตั้งแต้แง้มนะคุณแหละยง้มเขาพ่อเมาเคุณแงามนาคุณเพาเห็ดใบใส่ตู้เย็นค่ะเฮิงไปมันก็ยังนิ่มขึ้เก่าเลยพี่น้องันเ้าออกจากตู้เย็นก็ยังก็ยังเป็นแบบคือข้าวเมาเ้าเห็ดใหม่ๆ พอวะตอนนี้ก็หอดบานแล้วพี่น้องหอดบานแซ่ระบำเนาะหอดเพื่อนป่าก็ลุ่งป่าโบยู่พี่น้องป่าลุง,ง,งไปยิบขั้นหมักเบนอยู่บ,บาดเนาะพี่น้องมีแตจลุ่อ,อยู่เดียวหอดสิผ้ามาเบ่งใหม่เนาะพี่น้องใหม่ที่ซื้อไว้ ของวอ่ะพี่น้องจบข้าวเส่าจจตดจตจัหนนแม่ตดตัวรูมตุนตุนน้อยกตมนนแม่ตัดออกเบิดเลยบนนี้รูมมีลัหัวนี่ถึงมันนี่างเ้ตเบิร์ด้าจตด้าจีน้อพี่น้อ tôi cần tươi ừ. sao sao có tuần nó sao bài sao chết đúng không sao hết đại đây nó đụng xong ơi, bảo, bảo. Đánh... Değil, để nó đại rồi bọn tôi xuống này nó đại lên nhìn nhìn tôi nhìn nó đi rồi thân thiện bố hát cho bạn và chúng ta cần chút gì tôi khỏe vẻ men tôi nhìn nhìn men tôi nhảy tôi nhảy nh nh hẳn yani của... men anh em không ơi tôi nhảy hẳn men anh em họ là họ cái này ข้างนั้นก็แม่นบ่ลุงข้างนั้นแม่นเบิร์ดบ่นี่แม่นเบิร์ดเลายอันดีมาเลยซื้อมาเลยซื้อสาวไปต้นน่นก็แม่นบ่ลขนาดต้นใหญ่โอ้ไม่สัก

คอยพุหูแล้วคอยคิดว่ามีต่ต่น้องเทิง,งน้องดุ่มกันเนี่ยอยู่ขังดุ่มกัเป็นน้องซานะพี่น้องอต่ว่าต้นใหม่ซุ้มหนีหบโมเนติต้นหนีโบเมนเนาะพี่น้องอต่ว่าต้นใหม่เท่าสื่อฮะมีแต,ต่ต้นเทิงเหมือนเทิงแท้เทิง จะว่เจ้าจะว่าสีแหลวจะ้มือเดียวบมซื้อส<น>ีแ <ๆ S 3> <c oughs> ล้วนาาลุงตัดมือเดียวตัดแต่หลวเนาะเดินเตเพื่อเอาไปออกอีกง่ายงเจ้าไดู้กเอ้ยมันลงแรงง่ายเลย้อนักมันขั้นมาเพียงดินเพียงใคอยุดินมันบเพียง้ดินบเพียงรถลงมาหอดบ่หดเมิเตอห่อแตว่าน่นมิเตอรจะเข้าใหอืมมิตอเข้ออตัวน้นขั้นเาตัดตัวนังนเอาลงมากกว่าหหนรลดกหลดตกๆ ตัวนี้ตัวนี้แห้งได้เนาะเฮ็ดองก่เฮ็ดอันดื้นะมันเกี่ไดมันตัวนี้เตเ็ดตัวนี้มันใหญ่เนาะอย่านนแก่นโบามันตรงไหปีเลยนี่เออมันดินหินนี่มันแห้ข้าัรมันแห้งไงกานี่เอแสดงว่าแกนมันหักมันหักนแกนเออมันดักมันแก่นเออข้นข้ามันงามเออะรเนี่จักปีนี่ปี พี่เตยหน่อยแบ่งเขาให้แบ่งให้มันปลูกจักปีล่ะลุงบ้าจ้าเขาบระเทศปูกนะดินเขานี่าอ๋อเขาเจ้าปูกที่ดินเมืองที่ดินเมือง่อเขามาขายให้เพื่อนตั้งนี้เขาใหญ่เมื่อแล้วก็ขายต่อปูเพื่อนเนี่ยปูเพื่อนจะหนีบนก๊กบนบนเท้าเห็ดอันนี้เห็ดขอกง่วนนี่เออเห็ดขอกง่วนปูกเพื่อนปลูกเพื่อนใหม่แบบนี้เอาเัราะว่ใหม่แต่ว่าเัวาะผมว่าลุดนยกน้องสายขึ้นจะไปมีน้องชายเออ ใบเห็ดน้องซาสนาบ้านน้องควบขี่ไรจะงามได้เพราะว่าจะขูดว่าไม่ไม่น่าครเขาขูดแต่ก่อนต้นนี้ลุงวใบใหญ่โผล่น้องพี่น้องจำลาเห็ดเสาเขือนเสาก็เห็ดได้ประมันสีเสาแบบเสาใหญ่เนาะเอาตัวนี้ไปย่างเห็ดเสาเขือนมันจะตัวนี้ไปย่างดาษยังไงไปที่ไก่ย่างเมืองนะบ้านไก่ยางเมืองนะไปทางนั้นเลยบ่แม่นออกไปทางนั้นเลย หาหันเอยมาหันอยเห็นเนอะอยมากนี่จะลงไปต้มดาวขีโก้มันนะขีโก้มันเขี่ยไปตองเลยนี่แหละพี่น้องใม่แถวนี้นี่แหละเมียนเบิร์ตตนนี้ก็พอดีได้นีเห็ุสาหเนาเดืมานะเือยถือบ้างรมาคนหนึงอบเนาะต้องอบมั้เดีสวยด้สิบา เม็ดป่ายโนี่อ้ะที่จต่วนง่ามเนาะก็ดีเห็ดเข่าเหื่อเข่าเหื่อเอาเนี่จากเม็ดดุสูงาดมดทาง้นเธอได้ไปบัตรี่สีเพิ่นไหมสีสูงอีกีเด้วยสูง บระด้กรีกวาันเครื่องอะไรนะมันกระีหาแมกกรด้วขันเครื่อแตบผึ่งมีผึ่งอ่ามีผึ่งนะต้นนี้ก็แน่นมันี่ด้วยแน่นมเบิร์ดนะแน่นเบิร์ดหนึ่งตื่นไปเรื่อยมนี่ทเดียวหรอไงเ็น่าเป็นแักกรดเน่ยแน่นนเป็นมกกรดอนไม่ซากเนาะหนองประมาณร่วมเบิดมีประมาณเศร้าปลายต้น

ประมาณสาต้นประมาณกต้นเีนตะนมันก็มนี่ตัวต้นใหญ่ๆพอดีแบบเห็ดเสาเหือเลยะช่ไหมลูกอันนี้ไหม่ก็เป็นไหม่ของลูกนาะพี่น้องขายให้ดูขาล้านนี่แหละพี่น่องลูกชายขายพี่น้องขายห้ดูขาย้านูกเกษรเสาหือมันพอเป็นอันไนี่จะปอกเปลือก ลาให้มันธรรมชาิบ่ดูเหลื่อมมงๆเลยมันจะป็นไาให้มันธรรมสาิเนาะมแจะปกเปลือกเนาะอกเปลือกงาเนี่ยปนลายเื่อนมาสุงเนาะเทานี้เ่นว่าอันนั้นดวงเหนว่ายันปุ๋ก็จะกินหเกีนวกเกีนดวยย่งข้าวกกินเนาะไม่ขวยีวอเนาะกินเนาะวันนี้ตาเราจะสีเย้นเราจะชุมืดมัวนวดปรัเยอะเ อันนี้ก็ะมีปลาพี่น้องปลาปลายังนี่ลูกปลาเค็งปลาเค็งปลาเค็งเน่พันเลาเค็งปลาเค็งคือฮือาหานว่าจังเนเอาข้าหันเอาย่งเอาาหันเอายงปลาพี่น้องเออกะิงวเนาะัวแหงี่วาน อินเดียมันบ่เห็นโตป่าพี่น้องน้ํามันขุ่นแห้งหลายแล้วก็ไม้เบื้องนี่ก็แม่นพี่น้องเบื้องนั้นก็ประมาณหลายต้นเติบอยู่ข้างนั้น น้องตอนนี้เขากับมาเล่นน้ําปลาพี่น้องน้ำนักเทไรเดีบยน้ำานักเทาไรคือน้นักขาสีผาน้ำนักขาสีผาเ้าพี่น้องโอ้ยมาป่ามายนี่เพิ่นเป็นยูบัตพี่น้องตอนนี้ก็คนไรเี่ยเิ่มเป่นาหมวกขอานเป็นปสูบปาสูบไรมันจะหมาจะฟ้าเข่าจะขี่รถไปไหนเองวบ่ะลูกมาลูกมาจะขี่รถไปตลาดเอง เก่งนะเก่งอะ่างนี้เมื่อไปไปเจสันมูกมาแต่มันพูดเสีาเออเจสันอยากไป้เอาพุกินนี่ไปเดี๋ยวมโคดันอ๊บน่ไม่น่า้ขอบใจเด้ออันนั้นอ๋อเป็นเสริมรามพี่เนาสรามมาแวะป่าก่อนพี่น้องก่อนชิเมื่อ นั่งท่าอยู่เพื่อนไปชมมู่เออีกตนูบกกัก็เลยกัมนัิตอบหลังที่บ่ตอบเนาะนั่งก็นั่งกลแหละนูเบิ่งใหม่มันยังแล้วรู้ว่าโอ๊ยป้าเราบ่มาเราก็เลยญาติบ่มาทางนี้ยู่ทางเป็นแล้วก็เลยมาวัดเออต่อเลยี้อง่ดสมวางูดบ่ได้มมอบ่ได้มเอได้กระกาแก่อนจังสิมือเนาะามาบ่ได้สจ่อยสมัาแล้ว เว้นใจขึ้นมาบวกขวาบวกสามบวกตัวหลังจากที่เฮามาแต่เบิ้งไม้เนาะพี่น้องอยู่บ้านป่าเนาะอยู่บ้านเซ้นะบอมตอนนี้ก็สิไปเบิง้งอนาเนาะเนะบื้องหวยเนาะที่เฮาจา้างรถอ่าผู้วา่ารถไทยมาไทายปั๊บเห็ดให้หน้านะันเดี๋ยนาะพี่น้องแต่ว่าเบื้องหวยค่ะเป็นของอายปีใหม่เนาะพี่น้องดินอยู่เบื้องหวยเนาะแบ่งให้อายนะอายก็เลยแบบว่าเอจ้างรถมากก็เลยปั๊บเห็ดให้หน้ซาซะพี่น้อง เห็ดหน้าเบื้องหวยเนาะยุสวนนี่แหละพี่น้องทางล่างก็เป็นบานผีเช้าปะเยวเหาอย่างไปเบิ่งให้หน้าที่เทาจางเพิินมากปั๊บดีกก่อนเนาะพี่น้องแต่บาดินอยู่นี่มันก็เห็ดยากแน่พี่น้องมันบือดินอยู่หน้าอยู่หน้าบะอยู่หน้าอยู่บ้านตั้งหลังเนาะดินอยู่นี่มันเป็นดินแบบมีแตหินพี่น้องมันเป็นดินบกเยียงขันบาเห็ดหน้าก็คือสิบ่งแหวอเาพี่น้องขันบ่เฮ่บค้นฝุ่นมาใส่หล่ปู๊ อีกหลายๆปีผุนไหนพี่น้องมันจังสีงามนะคันคือแบบพอเห็ดใหม่จังสีค่ะโอ้คือสีบงงามไะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิง่งกันเลยไะพี่น้องเดี๋ยวเห้ย่างลงไปเบื้องอันนะี้ย้อนแสงนิดนึงทในแถวนี้มันมีแต่หินนะพี่น้องมันหินหลายๆ อยู่เบื้องหวยมันติดกันก็ผูุนะพ้นตกมาแต่ละปีหนามมันเสาะลงเสาะลงนะหนามันเสาะตกแห้งหนามมันไล่มาแต่ทางเพิ่งเสาะขี้ดินเสาะหวยนะเหตุห้มันเสาะลงหอดผืนดินมันจะมียีนอยู่เบื้องผืนลุ่มนะอันนี้จะปับเป็นไฮน้า ใหหน้าก็มีหนึ่งสองสามสี่ให้พี่น้องเขาจะปานข้างหน้าแล้วแล้วนี่จะปั๊บให้มันเพี้ยงเนาะปั๊บข้างหน้าให้มันเพี้ยงปั๊บข้างหน้าให้มันเพี้ยงอันนี้ก็เป็นหน้าของไอ้ปีใหม่เด้อพี่น้องหน้าของอ้ไอ้น้อยเนาะ อยู่ในนี่ปากติิ่ะมันเป็นอันนี้เนาะพี่น้องมันเป็น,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 เ,ปนเป็นเดินสื่อๆพี่น้องเป็นเดินเป็นป่ามากเลยเข้ากระจังหลดขึ้นมาปั๊บเห็ดให้หน้าซีให้ กะให้แบบกะบโบรเรียง่าปันไดเนาะพี่น้องเฮ็ดหน้ากะคือสีแบบกะคือนสีโบยากง,งามปันไดเนาะขันเอาต้องค้นฝุ่นมาใส่แหลพะพี่น้องมันจังสีงามเนยรถสองคันเนาะอันนี้คนที่เถาจาังมากกัเป็นผู้บ่าวรถไทยคือเก่าอะไรพี่นเนาเก็ะจะกระเฮ็ดดีเตอร์นะ อนนี้ก็เป็นตอนตาเป็นตกผู้แล้วพี่น้องคำแล้วเข้าจจกันยังเหตุอยู่เนาะไก่สีแล้วละพี่น้องแล้วก็สิได้ปิดคลิปไปเพื่อนสนิทเด้อพี่น้องถ้าติดใจคลิปนี้กกอย่าลืมก็ได้เด้อเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย